TOYOTA FORTUNER ปี05ครับ เกียร์ออโต้ขับ4 4 wheel เครื่องเบนซิน 2.7 เดิมโรงงานใช้ 2 ระบบเบนซินบวกแก๊ส LPG สีสันรอบคันสวยแค่ 70% นะครับ มีซีดด่างแดดเลียลอกล่อนบ้างตามการใช้งานนะครับ ส่วนมากจะเป็นตามชิ้นบนครับ จัดทรงใส่แม็ก TE37 ก้านยกครับ ยางยังดีมีดอกครับรอๆเลยทรง ภายในเบาะหนังตามสภาพตามการใช้งานนะครับ มีแตกลายงานมีขาดตามสภาพเลย เกียร์ออโต้ วิทยุจอ2ดิน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบแอร์ออโต้หนาวๆกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมด4บาน ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ กุญแจรีโมทและเซ็นทรัลล็อก เบาะหลังมีแค่2แถวนะครับ ด้านหลังเป็นพับโล่งนะครับ ด้านล่างเป็นเครื่องเสียงนะครับ ประมาณนี้ครับ รอบตัว ตำหนิมีสีครับ 3-4 ชิ้นครับ กันชน ฝาท้ายหลังคา ฝากระโปรงหน้า แดดเลียครับ รถขายถูกครับ ภายในโทรม มีเบาะขาด แต่ทรงหล่อครับดีครับ เล่มพร้อมเอกสารครบภาษี66ครับ ประมาณนี้เลยครับ แต่ตาร์ทเครื่องให้ชม นิ่มๆนะครับ รถยนต์นนทบุรีไทรน้อยนะครับผมว่าสวีทโฮมปาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ